หลังจากที่นัดคุยกันแล้วเนาะครับเนาะ แต่ว่าบ่มาตามนัด ตามเวลาที่ได้นัดกันไว้เนาะครับ มันก็ต้องเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย ล่าสุดนะครับ ทนายคนดังเพิ่นก็บอกนะครับว่า พ่อฟ้องแม่และลูกเพราะจำเป็น มันต้องมีคนด่าว่าผมเลวอย่างแน่นอน เมื่อขั้นตอนตามกฎหมายนะครับ มันก็ต้องให้เป็นไปตาม กฎหมายโดยเคร่งครัดเนาะครับ มันก็ต้องว่ากันไปครับ สิ่งไหนที่ เฮาเสียเปรียบหลายก็อย่ายอมเกินไปครับ คือตอนนี้ มันเกินไปแล้วนะครับ แทบสิบ่อยากให้พ่อ มาหาลูกเลยซ้ำนะตอนนี้นะครับ สิมีสิทธิ์เอาผู้เดียวนั่นละ ย้อนมันเป็นปัญหาเฮ็ดคอนเทนต์นั่นล่ะครับ มันก็เลย ต้องเกิดเรื่องเกิดราวแบบนี้ ก็ให้มันได้จบๆครับ จบสิ้นไปเลย แล้วที่บอกว่าถ้าฟ้องอ่ะ มันเลวอยู่บ่ครับอยากฮู้นะครับ พ่อรักลูก มันเป็นหยัง มันบ่มีสิทธิ์เลยบ่ที่สิฮักที่สิเลี้ยงดู มันดีปานใดล่ะครับพ่ออยากเลี้ยงดูบุตร บางคนนะครับ มีลูกแล้วแทบสิบ่รับว่าเป็นลูกตัวเจ้าของพุ่น บางคนจะก็ไปไสแน่แล้วครับไปถิ่มทั่วทีปเด้ บ่กลับมาดูแลอันนี้ดูแลอยู่ตลอดครับห่วงใยลูก แล้วสิรับเป็นลูกมันก็สิมีสิทธิ์หลายสิ่งหลายอย่างนั่นแหละครับ ทรัพย์มรดกอิหยังก็สิเป็นของลูกเด้ล่ะ เป็นหยังคือสิไปกีดกัน บ่อยากให้เฮ็ดจั่งซั้นบ่ มันคักอยู่บ่เรื่องแบบนี้ แค่ส่ำนี้แหม แค่อยากให้ลูกได้มรดกหรือว่า เฮาก็สิมีสิทธิ์ ต่างๆนี่แหม มันคักอยู่บ่มันเป็นหยังมันยากปานนั้นอยู่บ่อยากรู้ซื่อๆดอกครับ โอ้ย แค่พอส่ำนี้นี่ก็สิว่าเลวมันก็บ่แม่นแล้วครับ ก็ผู้กีดกันเด้ เฮาก็น่าสิคิดเด้ว่ามันจั่งใด สุดยอดเลยนะครับ โอ้ยถ้าคิดว่าเลวเนาะ มันก็เป็นเพราะถูกบังคับให้เลว ทำความถูกต้องชัดเจนในด้านกฎหมายเท่านั้น ความเป็นจริงดินกบหน้าก็บ่มีอิหยัง มาหักล้างคำว่าพ่อของลูกลูกของพ่อได้ดอกครับ ทนายเพิ่นก็เฮ็ดหน้าที่ของเพิ่นครับบ่มีหน้าที่ เลวดอกครับแบบนี้ เฮาก็เฮ็ดเพื่อความถูกต้องเพื่อความชัดเจนเนาะครับเนาะ มันบ่มีผู้ใด อยากเข้าข้างคนผิดดอกครับ แต่ว่ามันก็มีคือเก่าล่ะมันสนับสนุน แปลกเลยครับ สังคมซุมื้อนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเด้ครับ บางเทื่อคุณธรรมจรรยาบรรณมันก็บ่ค่อยมี มันเฮ็ดแต่ความถูกใจของตัวเจ้าของ บางเทื่อพอเฮ็ดไปแล้วเพื่อความสะใจนะครับ ทุกมื้อนี้จิตใจคนนี่ยากแท้หยั่งถึง มันเป็นจั่งซั้นจริงๆครับ คนน่ะซุมื้อบ่ฮู้จักเข้าวัดเข้าวาพอปานใดเนาะครับ เข้าไปก็บ่เป็นหยังเดะ เข้าไปเว้าพื้นกัน เถียงกัน จิตใจคนนี่มันบ่ได้ไปเพื่อบุญเด้ครับตอนนี้ ไปเว้ากันไปเว้าพื้นกัน จักแม่นหยังแล้วครับ แทนที่สิได้บุญไปหาบาปใส่ตัวเจ้าของ ไปรับศีลก็บ่ฮู้จักศีลแล้วครับ เว้าซื่อๆน่ะท่องว่องๆซื่อๆกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีบ่แม่นแล้วครับ กาเมเป็นหยังกูคิดบ่ออกดอกบ่มีดอกบ่เห็นดอกบาปเป็นโตงใดบุญเป็นโตงใดบางคนมันคิดได้จั่งซั้นซื่อๆครับ จิตใจบ่ได้ดีไปนำที่เข้าวัดเด้ บางคนเหมือนที่ว่าล่ะครับ ที่เพิ่นว่าน่ะบ่มีสมอง มันบ่มีสมองมันสิคิดได้บ่ครับก็ว่าเด้ แปลกเดี๋ยวก็ว่าบางคนไปเม้นว่ากินหญ้าถ้ามันบ่มีอิหยังกินในโลกมนุษย์นี่กินเบิดล่ะครับ คนเฮามันประทังชีวิตด้วยอิหยังก็ได้ล่ะครับถ้าบ่มีกินน้ำกินหยังก็ได้ แต่นี่เห็นบ่คั่นครับ บางเทื่อก็เว้าคักอยู่เด้ คนเม้นคนนั้นคนนี้ก็สิว่าเขาบ่มีสติปัญญาบ่ก็แล้วแต่สิคิดดอกครับ คิดได้ส่ำนั้นก็ผู้ปัญญาสูงนั่นล่ะครับ ปัญญาเพิ่นแตกฉานแล้วในเรื่องนั้นก็แล้วแต่เพิ่นปฏิบัติมาดีครับอยู่นำกันมาโดนเนาะฟังแล้วฮู้เบิดล่ะครับ อยู่ที่สิเว้าบ่เว้าแค่นั้นล่ะเพิ่นน่ะถ้าบ่ฮู้อยู่นำกันบ่ฮู้จักนี่โอ้ยไปตัวลิงอยู่ไสก็ไปโลดครับ มันบ่แม่นดอก แค่ได้สิเว้าหรือบ่เว้าแค่นั้นล่ะครับ แล้วก็บ่ยอมรับความเป็นจริงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นสิว่าแต่คนนี่เคยผิดพลาดกันทั้งนั้นเอ้ยผิดเรื่องใดล่ะครับ มันคนละอย่างคนละแนวครับ ไปคิดโลดพลังบวกพลังลบบ่มีดอกครับ อันนี้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาทำมาหากินครับ พลังบวกกับพุ่นล่ะครับหม้องงัวควายนอนพุ่นล่ะ บวกคักใหญ่คักก็มีครับ มันนอนอยู่หลายโตครับ บ่ได้เฮ็ดอาชีพหยังที่ร่ำรวยมากมายครับ มีงัวแหน่อยู่หั่นล่ะครับ 10-20 โตนี่ล่ะ ก็บ่ได้หลายดอก นี่ล่ะผมพลังบวกใหญ่ ใหญ่หลายจนเป็นหนองพุ่นครับ เดี๋ยวก็ไหลลงหนองครับ นั่นล่ะครับ ผมมีแค่นี้ล่ะพลังบวก บ่ได้มีอิหยังหลายครับ ส่วนที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องราวนั่นล่ะครับ บ่ฮู้ล่ะสตอรี่ของไผของมัน ผมก็มีสตอรี่เลี้ยงงัวของผม ไปพ้อหญ้า ให้งัวกินหญ้าเด้อจั่งซี้ นี่ล่ะครับ คอนเทนต์ก็มีจั่งซี้ล่ะบ่มีคอนเทนต์หลายคือเพิ่นดอกครับ บ่ได้ไปเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่หาถ่ายผู้นั้นผู้นี้ดอก เฮาก็เฮ็ดแค่สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้นั่นล่ะครับ โอ้ คือนอกเรื่องนอกราวไปไกลแท้น้อบาดนี้ฮอดงัวควายเนาะครับเนาะ นั่นจั่งซั้นล่ะครับ ทนายเพิ่นก็เฮ็ดไปตามหน้าที่ของเพิ่น พ่อก็อยากได้ลูกมาดูแลบ้างครับ ความฮักของพ่อนะครับ ไผแต่บ่ฮักลูกตัวเจ้าของครับ ผมบอกเลยมันสิดีสิชั่วอิหยังก็ตาม บ่มีผู้ใดบ่ฮักดอกครับ ถ้าเพิ่นก็ยังฮัก แม่ก็ยังฮัก พ่อก็สิบ่ฮักคือกันนี่บ่ สิกีดกันไปถึงไหนล่ะครับ ย้อนเอามาเฮ็ดคอนเทนต์นี่บ่ ย้อนการทำมาหากินนี่บ่ คนเฮามันจั่งซี้ล่ะครับ เกิดความอิจฉาริษยากันเกิดขึ้น คนหนึ่งได้ดีเนาะ ไปก็มีแต่สิ่งแนวที่ดีๆมันเกิดขึ้นเนาะ แต่บางคนก็โอ้ย จั่งสิว่าจั่งใดล่ะ วิบากกรรมมันมีเด้อครับ มันตามทันมันแล่นนำไปเรื่อยๆนะครับ มันบ่ได้ไปไสไกลดอก เห็นตลอดล่ะครับ นี่ล่ะครับคือชีวิตคนที่กำลังเวรกรรมเนี่ยมันไล่ตามอยู่ ณ ปัจจุบันนี่แหละครับ เบิ่งเอาก็แล้วกันครับว่าชีวิตคนนี่มันบ่มีหยังแน่นอนหรอกครับ อย่าสิคิดว่าตัวเจ้าของอยู่จั่งซี้แล้ว มันสิบ่มีหยังนะครับ ความทุกข์ในใจมันมีอยู่หั่นล่ะครับ เดี๋ยวคอยเบิ่งนะครับ บ่ได้ซ้ำเติมบ่หยังครับ มันก็แล้วแต่บุญวาสนาไผมันเนาะครับเนาะ